สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
วันนี้เราจับตาเรื่องอะไรกันดีคะ
วันนี้ไม่จับตาเรื่องคดีคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้
อือฮึ
นะเพราะว่าศาลดีเอ้ยไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
นัดแล้วค่ะ
นัดแล้ววันที่
ยี่สิบเก้า สิงหาคม
อ่าก่อนถึงวันที่ยี่สิบเก้าก็ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
ค่ะ
ก็ให้ไป ไต่สวนก่อน
ก็คือตัวของผู้ถูกร้องคือนายกกับในส่วนของเลขาสมช
สองท่าน
คุณชัดชัยบางชวด
แต่ไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะศาลก็บอกว่าก็ถือว่าไม่ใช้สิทธิ์
ก็แล้วแต
ก็แล้วแต่แต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้านั้นนี่วันศุกร์แหละครับจะเป็นสุขสยองหรือสุข
่
อะไรสุข ที่มีความสุข
ค่ะ
ก็ไม่รู้
จะพลิกชะตาการเมืองไทยหรือไม่เราวิเคราะห์ปมนี้กันนะคะเราจะคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนะคะคุณจตุพรอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับมิวครับและก็พี่สำราญครับ
สวัสดีครับ ก็มาตามถือว่าไทม์ไลน์นะคุณจตุพร ไม่ช้าไม่เร็ว
ครับ
นะฮะ ยี่สิบเก้า
เกินคาดไหมคะที่ศาลนัดยี่สิบเก้าสิงหาคม
ผมว่าก็ไม่ไม่ได้เกินคาดแม้ว่า ตามข่าวสารเวลาอาจจะถอยร่น ไม่ว่าจะยืดไปขนาดไหนเนี่ยอย่างไรมันก็หนีกันไปไม่พ้น
ค่ะ
และก็เวลาที่มันเนิ่นนานนั้นเนี่ยมันยิ่งจะสร้างความเสียหายกับบ้านเมืองก็โดยชอบแล้วที่ศาลรัฐธรรมนูญได้นัดหมายเพราะ
อืม
โดยข้อเท็จจริงไม่ต้องพิสูจน์อย่างอื่นแล้วเพราะว่าทางเจ้าตัว ก็ยอมรับว่าคุยนะครับตามคลิปทุกประการ
ค่ะ
ที่เหลือก็อยู่ที่ข้อกล่าวหาและก็คำชี้แจงและศาลท่านก็จะได้ใช้ดุลพินิจ ส่วนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมยังมองสองทางว่าคุณวิงอาจจะไม่ไปก็ได้นะครับก็ยังเป็นสิทธิ์อยู่
อ้าวทำไมอะคะ
อาจจะไม่ไป
เพราะเนี่ยนะครับ เพราะเนี่ยต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้มีความคล่องแคล่ว ปฏิภาณแบบฉับไวตอบโต้เนี่ยนะครับหักล้าง เพราะว่าคำชี้แจงที่เขาทำไปนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอในความรู้สึกเขาแล้ว
ครับ
เพราะยิ่งไปให้การมันก็จะยิ่งมัดและก็จะเป็นความ ความเห็นที่มันแตกต่างจากกรณีของสมช ซึ่งเป็นพยานปากเดียวที่ที่ศาลเรียกเข้าไปให้การ
สมชคงไปนะคุณตู่
ผมว่าทางสมทางสมชอย่างไรต้องไปอยู่แล้ว
อือฮึ
คุณฉัตรชัย
นะครับจะเป็นอาจจะเป็นอื่นไปไม่ได้
ครับ
ค่ะ
แต่กรณีของคุณอุ๊งอิ๊งยังห้าสิบห้าสิบ เพราะว่าการขึ้นในในศาลนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า จะพูดกันในศาลได้ทุกคน
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็อยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊งหรือว่าคณะของเธอจะตัดสินใจอย่างไร
อืม
แต่ในมุมมองผมมองไปเนี่ยนะครับ ผมยังเชื่อว่าจะไม่ไปมากกว่า
คือคุณจตุพรกำลังจะบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยถ้าไปพูดจริงๆจะเป็นผลเสียกับตัวเองมากกว่าเอาคำชี้แจงที่มีคนทำให้ส่งไปอ่ะดีแล้ว
ขาดทุน
อย่างนั้นนะคะ
ก็ไม่ควรที่จะไปเพิ่มความเสียหาย เพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้น ผมว่าคุณวิงเธอก็น่าจะรู้จักตัวเองดีมากกว่าใครๆทีนี้เนี่ยครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ในวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็เป็นวันนัดหมาย
ค่ะ
ส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนหน้านั้นก็แถลงการปิดคดีซึ่งจะใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้
อืม
ค่ะ
ครับ
ผมว่าสถานการณ์ถัดจากนี้ไปที่จะต้องคิดก็คือว่าจะลาออกหรือว่าจะอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเท่านั้น
อันนี้แหละคือคำถามที่จะถามอยู่
ใช่กำลังจะถามเลยว่าคิดว่าคุณแพทองธารจะชิงลาออกไหมคะ
พอดี
เอ่อต้องต้องต้องคิดว่าคุณทักษิณจะให้คุณแพทองธารชิงลาออกหรือไม่
อืม
เพราะถ้าจะลาออกเนี่ยจะมีเวลา ในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของคุณทักษิณกันอีกรอบนึง แต่ว่าถ้าถ้าสถานการณ์มันไปถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
อืม
นะครับต้องไม่ลืมคุณทักษิณผ่านวันที่ยี่สิบสองไปก่อนนะ
ค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าผลลัพธ์อย่างไรแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย ถ้าอยู่ถึงวันนั้นเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลของคุณทักษิณก็เวลามันก็น้อยลงอะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเสียงมันปริ่มเพียงแค่ไปกลับเพียงแค่แปดเสียงเท่านั้นนะจากห่างกันสิบหกเสียงแต่ไปกลับมันก็แปดเสียง
ใช่
เพราะฉะนั้นภายใต้สถานการณ์ถ้าคุณวิ่งแบบโดนแบบจังๆเนี่ยแน่นอนที่สุดนั้นความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ของคุณทักษิณเองนั้นจะยากขึ้นตามลำดับก็คือหมายความว่าไอ้ที่คิดอ่าน แนวคุณชัยเกษมขึ้นมานั้น
อืม
มันก็ยาก เพราะว่าคำวินิจฉัยเนี่ยมันจะมัดทุกอย่างถึงการกระทำถ้าคำวินิจฉัยนั้นมันเป็นผลมันเป็นผลลบ
อืม ครับ ฟังตามนี้ก็แสดงว่าถ้าชิงลาออกก่อนแล้วคุณทักษิณมี ความคล่องตัวในการจัดตั้งหรืออยู่เบื้องหลังตั้งตั้งรัฐบาลใหม่นี่ก็น่าจะเป็นผลดีกว่าประมาณนั้นหรือเปล่า
ถูกต้องเพราะว่าการจัดตั้งรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยวิญญูชนก็ย่อมที่จะรู้ว่า มันเป็นฝีมือของคุณทักษิณ
ใช่ครับ
แม้ว่าคุณทักษิณจะรับหรือไม่รับก็ตามแต่ว่าวิญญูชนก็พึงจะเชื่อเป็นอย่างนั้นและถ้าสถานการณ์เนี่ยจะต้องจัดตั้งรัฐบาลกันใหม่นั้น
อืม
และคุณทักษิณมีเวลาจัดการได้น้อยสัปดาห์เดียว มันไม่ง่ายภายใต้สถานการณ์ที่ ที่ถ้าเป็นผลคำวินิจฉัยยิ่งเป็นลบในกระแสสังคมมันไปไกลมาก
ครับ
นะครับมันหนักกว่าสถานการณ์ณขณะนี้
อืม
คุณทักษิณก็ย่อมที่จะรู้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้สถานการณ์อย่างนั้นเนี่ยในเวลาสัปดาห์เศษนั้นจะยากที่สุดและความจริงก็ไม่ไม่ถึงสัปดาห์ด้วย
อืม ดังนั้นใน สามสี่ วันนี้ นะถ้าคุณอุ๊งอิ๊งจะลาออกก็ต้องลาออกก็ไม่เกิน สามสี่ วันนี้ใช่ไหมคุณจตุพร
คือผมว่าก่อนวันที่ยี่สิบเก้าเพราะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยยัง
อ๋อก่อนยี่สิบเก้า
ครับเพราะวันที่ยี่สิบเอ็ดศาลก็ระบุถ้าไม่ไปก็แสดงว่าไม่มีการติดใจใดๆ นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดถ้าไม่แถลงปิดก็ไม่ไม่ติดใจก็ยังเป็นเสรีภาพอยู่
อ๋อ
แต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้ามันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเวลามันยังเหลืออยู่สำหรับคุณคุณทักษิณไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งหรอกว่าว่าจะบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งควรเธอควรจะทำอย่างไร
อืม
เพราะว่าอยู่ก็ก็เห็นปรากฏการณ์แล้วถ้าไอ้ส่วนที่จะไปคิดรอด
อืม
ก็หาคำตอบคำว่ารอด แล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
คือหมายความว่าถ้าคุณยิ่งรอดคนก็เต็มบ้านเต็มเมืองเอาอย่างนั้น
คือถ้ารอดก็มีม็อบอยู่ดี
นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ไหมคะ
คือมันมันหนีกันไม่ออกอยู่แล้วเพราะว่าคนมันรับไม่ไหว
อืม
ก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงความนิยมของรัฐบาลเหลือไม่ถึงห้านะกองทัพไปเจ็ดสิบห้าเนี่ย
อ่า อืม
มันห่างกันฟ้ากับเหวอะ
มันสะท้อนอะไรคะ
สถานการณ์มันมันเปราะบางอย่างยิ่ง
อืม
อืม ดังนั้นรวมความแล้วก็เอาละ ก่อนวันที่ยี่สิบเก้าจะเป็นวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามหรือวันที่สิบแปดอะไรก็แล้วแต่แนวโน้มสูงยิ่งว่าอุ๊งอิ๊งน่าจะลาออกเพื่อให้คุณพ่อเนี่ยมีความคล่องตัวในการจัดตั้งรัฐบาลเอง ก่อนวันถึงก่อนถึงวันที่ยี่สิบเก้า
ถูกถูกต้องเพราะว่าคุณทักษิณต้องย่อมจะรู้ว่า แม้กระทั่งสสในพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย เวลานี้เนี่ยครับที่ไม่สะดวกใจจะอยู่เนี่ย นะครับตัวเลขเนี่ยผมว่าคุณทักษิณก็น่าจะรู้ดี
อืม
ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะ
ใช่ครับ
สถานการณ์มันพลิกไปพลิกมากันอยู่ตลอดและเวลาที่มันเนิ่นนานกับกระแสเนี่ยถ้ามันได้ ได้ฟังผลเนี่ยและกระแสวันนั้นเนี่ยผมว่าสสที่จะแห่ออกมาเป็นกบฏมากที่สุดคือจากพรรคเพื่อไทยนั่นเอง
คือจะมีสสหนีจากพรรคเพื่อไทยเหรอคะ
ผมว่านี่นะครับจะเป็นจำนวนมาก
อืม
เดิมเนี่ยพรรคเพื่อไทยที่ผู้แทนเนี่ยไม่ค่อยกล้าจะออกกันมากันนั้นเพราะกลัวกระแส
ค่ะ
แต่ถ้าวันที่คุณวิคุณวิงโดนคำวินิจฉัยเนี่ยกระแสมันไม่เหลือมันก็ปัจจุบันก็ไม่เหลือแทบจะไม่เหลือแล้วนั่นเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามถ้าเขาเห็นผลการตัดสินเนี่ยเขาก็อ้างความชอบธรรมที่เขาจะเดินร่วมทางต่อไปไม่ได้และผมก็เชื่อว่าขณะนี้หลายคน นะครับเริ่มใจตุ้มๆต่อมๆเลยในเรื่องการที่จะย้ายออกกันล่วงหน้าอยู่แล้ว
คุณจตุพรให้สัก
ในวงการก็ก็คิดว่าไม่น่าจะโอ้ผมไม่อยากเอ่ยตัวเลขแต่ว่าก็รู้ว่าพอสมควร
ไม่ไม่ให้โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่อุ๊งอิ๊งจะ ชิงลาออกก่อนนี่ถึงเกินเกินแปดสิบไหมเกินแปดสิบ
ผมว่าเกิน ไม่ไม่ผมว่าใช้คำว่าเกินเกินครึ่งดีกว่า
เกินครึ่ง
นะครับเพราะว่าเขาเขาจะลังเลในการตัดสินใจแต่อย่างไรก็ตามนั้น
ฮะ
ทั้งถ้าถ้ารู้ผลอยู่แล้วกับการใช้เวลาใช้จังหวะ ถ้าถ้าหลักคิดแบบแบบคุณทักษิณเนี่ย
อืม
นะครับเขาก็ต้องใช้เวลาอย่างอย่างเต็มที่และเขาก็ต้องรู้ว่ายากพอๆกับตอนจัดตั้งรัฐบาลที่เสนอพลเอกประชาพรหมนอกแข่งกับคุณคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
อืม
นะครับมันมันยากขณะที่วันนั้นก็คิดว่าไพ่อยู่ในมือนะ
ใช่
วันพอมาวันนี้เนี่ยกระแสสังคมมันไม่รับเลยมันมันหนักจริงๆ
อืม
ถ้าไหลนี่จะไหลไปไหนคะสสพรรคเพื่อไทย
ผมว่าเนี่ยนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะกระจาย นะครับไปกับพรรคต่างๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย นะครับ พรรคเพื่อไทยจะไม่เหมือนเดิมไปตลอดกาล เพราะว่าถ้าผลลัพธ์ของคุณวิ่งในคราวนี้นี่ไม่นับผลลัพธ์ของคุณทักษิณในเวลาต่อมาเนี่ย
อืม
พรรคการเมืองมันไปไม่ได้แล้วนะครับกระแสที่เคยสูง ในอดีตนั้นมันมันหมดเพราะฉะนั้นความเป็นนักการเมืองนั้นเขาอยู่กับผลการเลือกตั้งและในโลกแห่งความเป็นจริง พอมันไม่ใช่เนี่ยผมเชื่อว่าจะถอยออกมาเป็นจำนวนมาก
เห็น
มีข่าวว่าภูมิใจไทยนี่เตรียมเปิดเครื่องดูดสสอีสานพรรคเพื่อไทยตรงนี้มีน้ำหนักไหมคะคุณจตุพร
ก็เครื่องดูดคงเปิดกันหลายๆเครื่องมั้งครับ เพราะว่าเวลาพรรคมันมันแตกมันกระจาย เพราะว่า สถานการณ์นักการเมืองมันมันรู้จักกันหมดอ่ะ มันเป็นตลาดแคบ เว้นณเวลานี้เนี่ยนะครับก็อื้ออึงกันแล้ว ว่าข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรจะเห็นอย่างชัดเจนว่าสภามันล่มซ้ำซาก เพราะว่ามันไม่มีกระจิตกระใจที่จะอยู่กันแล้ว
อืม
ยกเว้นช่วงงบประมาณยังเป็นผลประโยชน์ร่วมกันแต่ว่าหลังจากนั้นไปเนี่ยก็นับถอยหลังกันได้เลย
ครับ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งคุณจตุพรก็คือถ้าอุ๊งอิ๊งลาออก ก็ต้องเลือกนายกใหม่ โอกาสที่จะไม่ใช่คุณชัยเกษมมีสูงไหมยังไงคุณทักษิณต้องเลือกคุณชัยเกษมอยู่แล้วใช่หรือไม่
ครับ เพราะเพราะเนี่ยนะครับถ้าเป็นกรณี การได้อ่านคำวินิจฉัยของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อ่า
การจะคุณชัยเกษมขึ้นมามันจะยากเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย
สมมติถ้า
นะครับเพราะว่าถ้า
ถ้าออกก่อนถ้าออกก่อนอ่ะ
ถ้าถ้าออกก่อนนั้นก็ก็ยังยากอยู่นะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าถ้าถ้าออกหลังเนี่ยนะครับถ้าถ้าอยู่ถึงวันวินิจฉัยมันจะยากกว่า
ยากกว่าอืม
แต่แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมันไปไกล
อ่า
แม้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะไม่ลาออกก่อนก็ตามนั้น
ครับ
คุณชัยเกษมย่อมมีความยากตามลำดับอยู่แล้ว
อืม โอกาสที่จะไม่ใช่คุณชัยเกษมก็มีเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกถูกถูกเพราะว่านี่นะครับ เพราะเพราะว่าคนเขาก็ได้นักการเมืองเขาก็เลยเห็นว่า
อ่า
การได้คุณชัยเกษมมาก็ไม่ได้ต่างจากคุณอุ๊งอิ๊ง ไม่ได้แตกต่างจากพี่อ้วนที่นั่งรักษาการ
อืม
ครับ
นะครับมาเป็นคุณชัยเกษมคุณก็คนก็ต้องเห็นเงาคุณทักษิณอยู่ดีและก็เห็น
อืม
นะครับในกรณีไทยกัมพูชาอยู่ดี
อืม
นะครับคำตอบมันอยู่ที่หน้าจุดเดิมผมว่าสถานการณ์ถัดจากนี้มีความยากตามลำดับเพียงแต่ว่าเจ็บตัวน้อยเจ็บตัวมากจัดการได้น้อยจัดการได้มากนั่นเอง
ใช่ครับ
แล้วจะเป็นใครล่ะคะถ้าไม่ใช่คุณชัยเกษม
ก็เหลือคุณอนุทินกับลุง
ผมเนี่ยนะ
อนุทินกับลุงตู่
คือผมเนี่ยนะครับไม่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 ได้อยู่ในบริบทว่าจะชี้เป็นใครแต่ว่า
ครับ
มีความเห็นว่าคุณวิ่งเธอไม่ควรจะอยู่แล้วส่วนจะใครจะมานั่นก็เป็นเรื่องของคนในอนาคตและก็ไม่ควรที่จะเป็นกลไกของพรรคเพื่อไทยอีก
อืม
นะครับผมก็อยู่ในบริบทอันนี้เพราะว่าสงครามเนี่ยมันจะไม่มีวันจบอ่ะ
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยยังเป็นแกนนำ พรรคร่วมรัฐบาลกันอยู่
หรือถ้าเกิดว่าเป็นคุณชัยเกษมขึ้นมาแป๊บเดียวยุบสภาเป็นไปได้ไหมคะคุณจตุพร
อืม
คือเนี่ยนะครับถ้าคือถ้าเขาคิดเรื่องยุบสภาเนี่ย นั่นคือเขาคงคิดกันมานานแต่สถานการณ์อันนี้พรรคเพื่อไทยย่อมที่จะรู้ดีคุณทักษิณย่อมที่จะรู้ดีว่าการหาเสียงเนี่ยนะครับภายใต้สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ไม่เป็นผลดีกับพรรคเพื่อไทยเลย
น่าจะเหนื่อย
และในการหาเสียงนี่จะยากมากที่สุดและจะตายคาภาคอีสานนะ
ตายคาภาคอีสานเลยเหรอคะ
อืม
เพราะใครจะไปหาเสียงเอาผู้แทนเอาเรื่องอะไรไปหาเสียง กับสถานการณ์ในในขณะนี้เนี่ย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณทักษิณถ้าจะเลือกยุบสภาเขาจะเลือกวันที่เขาคิดว่ากระแสสูง ไม่ใช่กระแสเนี่ยครับเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรไปสู้
ซึ่งโอกาสที่กระแสสูงมันแทบจะมองไปหกเดือนมองไม่เห็นเลยเนี่ยคุณตู่
ถูกต้องก็ก็ยังไม่ต้องรีบ กับกับลงไปตายนะขณะนี้กับยืดเวลาการตายไป
อ๋อ ไปหาเสียงว่า
ตอนนั้นณขณะณณขณะนี้นี่จะหาเสียงยากมากนะ
สมมติไปบอกว่าเราจะทำให้ทุกคนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่าพอได้ไหมคะ
คนคนก็หัวเราะเนี่ยนะครับอาจจะมีอาเจียนตาม
อืม
คือคืออารมณ์นี่ครับคำพูดเดิมที่เคยได้รับ คำชื่นชมความนิยมชมชอบ
ค่ะ
แต่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วอารมณ์คนก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ผมเนี่ยนะครับก็คิดคิดว่าสถานการณ์นี้เขาไม่เคยเจอมาก่อน นะครับว่าวันหนึ่งกระแสมันมาไกลถึงขนาดนี้และต้องไม่ลืมว่าถ้าอยู่ถึงวันศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยนะครับมันจะมาประหารต่อในสนามการเลือกตั้ง
อืมถามนิดนึงจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะหลายบางคนก็บอกว่าโอกาสที่จะเกิดสูตรอนันต์โมเดลอนันต์ปัญญาชุนนะน้องหมิว
นายกคนนอกเหรอคะ
ก็คือกลับมารอบสองมาอยู่ สามสี่ เดือนเพื่อ ยุบสภา โอกาสนี้นี่อาจจะเป็นของลุงตู่มาแป๊บเดียวยุบสภานี่ คุณตู่คิดว่าเป็นไปได้ไหม
คือปัญหาเนี่ยของพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะมาภายใต้โครงสร้างอะไร
ก็
เช่น
แคนดิเดต
โครงโครงสร้างภาย เอาสมมุติว่าแคนดิเดตนายก
อืม
แล้วแล้วแล้วพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหม
ใช่
ก็ทุกพรรคยอมอะว่างั้นเถอะ
แค่แค่ ในแค่แค่นี้ทั้งพรรคเพื่อไทยและและลุงตู่
ครับ
ก็กอดคอกันจมน้ำตั้งแต่วันสตาร์ทแล้วนึกออกไหม
อืมเหรอ
โอกาสยากใช่ไหม
และและแล้วลุงตู่ลุงตู่ต้องคิดเหมือนกันว่าอยู่ดีอยู่ดีไม่ว่าดีมาไม่กี่วันเนี่ย และตัวเองเนี่ยนะครับต้องมาเจอแรงเบี่ยงนะเอาแค่แค่กอดคอกันระหว่างลุงตู่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับก็ผมว่าเป็นผลร้ายกับทางลุงตู่เขามากกว่าและพรรคเพื่อไทยซึ่งไม่เหลือสภาพอยู่แล้วก็จะหมดสภาพเข้าไปอีก
ครับ อืม ครับ
โดยส่วนตัวผมไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะมาโดยวิธีนี้
อ๋อ
นะครับเพราะว่าตัวเองก็ลงอย่างดีมากที่สุดน้อยคนที่เป็นนายกเนี่ย
ครับ
ที่ลงไปเจ้าหน้าที่ทำเนียบเนี่ยรำให้คนร้องเพลงส่งอะไร
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามาเนี่ย นะครับถ้ามาภายใต้ มาเป็นรัฐบาลภายใต้ ให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนแล้วลุงตู่มาเป็นเนี่ย เขาเท่ากับไปส่งเสริมให้พรรคประชาชนเขาโตขึ้นยิ่งกว่าอะไรดีผมว่าการเมืองแบบนี้ใครก็คิดออก
อืม
อืม
ผมไม่เชื่อว่าสูตรนี้มันจะเกิดขึ้นมาง่ายๆแม้ว่าจะทำได้ก็ตามนะ
ค่ะ
โอเค
แต่ผมว่าคนที่คิดมากที่สุดก็คือตัวลุงตู่เอง
ครับ เอาละก็ยังมีโอกาสที่จะจับตามองกันต่อไปนะแต่น้ำหนักคุณจตุพรเชื่อว่าอุ๊งอิ๊งจะลาออกเปิดทางให้คุณพ่อ
ครับผม
จัดตั้งรัฐบาล
ผมผมครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ
เชื่ออย่างนั้นนะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณจตุพรนะคะ
ขอบพระคุณมากครับคุณตู่ครับ
ครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะ
เออก็ ผมก็ค่อนข้าง ค่อนข้างเชื่อแบบนี้นะ
เชื่อแบบนั้นว่าคุณแพทองธารจะชิงลาออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าคือ อยู่อย่างนี้คือลาออกเนี่ย safe กว่า
อืม
พูดรวมๆแล้ว safe กว่า
ดีกว่าจะ
save ทั้งตัวเอง save ทั้งพรรคเพื่อไทย
ดีกว่าจะไปมีตราประทับว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะคะ
อ่าใช่